ช่วงแรกๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ถึงเราจะอยู่การวอลเลย์มานานด้วยสัมผัสในเกมแต่ว่ามันเป็นเกมเด็กน้อยเกมผู้ใหญ่อาจจะมีบ้างแต่ด้วยแบบว่าหนูยังไม่ได้สามารถพัฒนาไปถึงขั้นที่จะแบบว่าพีคได้ในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม
หนู เข้าไปแรกๆหนูก็เหมือนว่าค่อนข้างกังวลมีความกังวลอยู่
ค่ะ
บ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้มากมายเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆเราควรแบบว่าสนุกกับมันดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความรุ่นพี่ที่เขาเข้ามาใหม่เขาต้อนรับน้องดีมากอบอุ่นใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สอนดีด้วยแบบรุ่นพี่หลายๆคนเหมือนว่าถ้าเราพลาดตรงไหนเขาก็จะแบบว่าอย่างพี่หน่องเก่งด้านบล็อกหน่องก็จะคอยบอกเรื่องบล็อกเรื่องตี
อืม อืม อื ม อ๋อ
เจเจพี่นุชก็เซตดีต่อบอลดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ตำแหน่งตัวเซตพี่เขาบอกว่าต่อบอลอย่างนี้สอนต่อบอลอย่างนี้
ค่ะ
อย่างถ้าพี่ที่เขาเป็นพี่โปพี่แป้นหรือพี่นาอะไรเขาจะสอนการบอลก็แบบรุ่นพี่ที่เขาแบบชำนาญด้านไหนเขาก็จะคอยมาบอกเรามาบอกกรอกใส่ข้อมูลใส่หัวเราอยู่ตลอดค่ะแล้วก็มีโปรที่แบบคอยยืนดูแล้วก็แบบพอแบบเหมือนเขาบอกลูกต่อลูกเลยค่ะแบบว่าลูกนี้เราไม่ได้ปุ๊บเขาก็หยุดเลยก็บอกว่าโอเคอันนี้ไม่ได้นะแบบว่าแบบเข้าตีไม่ถูกเข้ายิงไม่ถูกเขาจะซ่อมบ้างแต่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ โอเคลูกนี้จะใช้เหมือนเดิมไม่ได้นะเหมือนลูกก่อนหน้านี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
หลายๆอย่างพอแล้วเหมือนว่าบางครั้งเราไม่ได้ทำไม่ได้อย่างเดียวมันเกิดจากความรู้สึกกังวลของเราด้วยไม่มั่นใจด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่เขาก็จะเริ่มมาแบบบอกว่า
อืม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 
มันไม่มีเวลาให้คิดนะแบบพยายามที่กล้าแล้วก็มั่นใจที่จะเล่นหน่อย
อืม อืม เราต้องกล้าและตัดสินใจให้เร็ว
เขาก็จะคอยแบบใช่คอยจะเปลี่ยนความอะไรใหม่ๆที่เราไปปักความคิดเดิมๆกับตรงนั้นเดิมๆแบบบางทีเราไม่สามารถ มีมุมใหม่ที่หนูยังเป็นเด็กน้อยอยู่หนูก็แบบไม่ได้มุมมองเยอะเท่ารุ่นพี่ขนาดนั้นแต่แบบว่าเขาแบบสามารถรับรู้แล้วก็มองเปิดกว้างอะไรเงี้ยมาสอนเราได้มากขึ้นก็เลยคิดว่าแบบตอนเข้าไปแรกๆใช่ค่ะตอนเข้าไปแรกๆมันค่อนข้างยังสั่นอยู่อะไร
ค่ะ อืม อืมอืมอืม ประสบการณ์แหละเนาะ อืมอ๋อก็ถือว่ารุ่นพี่เขาเรียกอะไรต้อนรับเราดีอ่ะเอ็นดูเราก็คือแบบพร้อมที่จะแบบสอนน้องอะไรเงี้ยมันดูอบอุ่นน่ะดูแบบดีจังเลยแต่ก็ตื่นเต้นไหมตอนแรกแบบโอ้โหแบบแมตช์แรกอะแมตช์แรกที่แบบติดแบบชุดใหญ่ที่เราลงสนามเลยอะเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ใช่ แต่ หนูจำได้วันนั้นมันเป็นวันแรกที่หนูไปสวิตแล้วหนูรู้สึกว่าวันแรกอะถ้าเป็นแบบเราที่ติดไปเป็นเด็กน้อยใช่ไหมคะเราตื่นเต้นเราต้องตื่นสนามแน่เลย
อ่ะ เออ
แต่หนูอะกลับไม่รู้สึกอะไรเลยหนูรู้สึกว่าแบบมันว่างเปล่ามากมันรู้สึกว่างเปล่ามาก
จริงเหรอ
มันรู้สึกแบบไม่ตื่นเต้น
อืม
ไม่ตื่นตัวด้วยตอนนั้นอะมันไม่ตื่นเต้นแล้วมันก็ไม่ตื่นตัวมันไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วหนูอะก็เลยเดินไปบอกพวกพี่เขาบอกว่าพี่ทำไมหนูไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยทั้งที่หนูน่าจะรู้สึกตื่นเต้นน่าจะรู้สึกตื่นตัวอะไรเงี้ยถ้ามันอย่างน้อยเรารู้สึกเต้นมันก็จะแบบรู้สึกตื่นตัวว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้นะเราต้องอย่างนี้นะ
เอา เออ ค่ะใช่ใช่อย่างน้อยมันก็จะแบบ energy มันก็จะสูงอยู่หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 แต่กลับมาแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยหนูไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆหนูแบบเขาก็ถามหนูตื่นเต้นแล้วหนูไม่ตื่นเต้นเลยค่ะหนูรู้สึกเฉยๆมากหนูรู้สึกว่าแบบมันก็เหมือนที่หนูแข่งวอลเลย์ในทุกๆครั้งอะ
<laughs> โอ้โห
แต่พอหนูไปวันที่สองอะหนูตื่นเต้นเฉยเลย
อะ อะไรกันเนี่ย
หนูงงกับตัวเองมากแทนที่จะตื่นเต้นวันแรกก็ตื่นเต้นมาตื่นเต้นวันที่สองวันที่สามแล้วมาตื่นเต้นวันสุดท้ายตื่นเต้นทำไม
อืม <laughs> แล้วทำไงนี้เรามีการจัดการความตื่นเต้นของเราหรืออะไรของเราในก่อนที่จะแข่งยังไงบ้าง
ถ้าทุกครั้งเวลาหนูจะตื่นเต้นหนูตอนแรกหนูก็จะแบบว่าสติแตกไปก่อนเลยค่ะติแตกใช่แล้วจะสติแตกไปก่อนเลยแบบอุ้ยฉันจะทำอะไร
เต้น TikTok <laughs> จริงเหรอช่วยได้ใช่ไหมการเต้น TikTok อ่ะ
ฉัน ตอนแรกอะหนูไม่รู้จริงๆว่าแบบต้องทำอะไรหนูจะสติแตกแล้วหนูก็จะลืมทุกอย่างหนูที่หนูจะต้องทำอะไรเงี้ยหน้าที่ที่หนูจะต้องทำแต่พอเหมือนว่าเราค่อยๆควบคุมมันได้ปุ๊บเราก็จะแบบว่าเออเราต้องทำอะไรบ้างเหมือนว่าเรารู้หน้าที่ว่าเราต้องทำอะไรเราค่อยๆทำเป็นทีละอย่างทีละอย่างแบบอย่างไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆอะไรเงี้ยก็พยายามเรียกว่าเออตอนที่มันตื่นเต้นแรกๆก็จะพูดกับตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งคิดอะไรอยู่เฉยๆก่อนแล้วพออยู่เฉยๆได้สักพักก็
อืม อ่า ค่ะ อืม โอ้ อืม อืม กลับมาตื่นเต้นอีก
<laughs> อยู่เฉยๆก่อน พยายามสูดหายใจเข้าลึกๆก็สูดหายใจเข้าลึกๆได้สักพักก็โอเคฉันต้องทำอะไรแล้วก็ค่อยๆทวนทีละอย่างว่า
อืม
อ่ะเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องทำอะไรก่อนเป็นอย่างแรก้เราทำอะไรต่อต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ
โอ โอ้โห
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีเขาเรียกอะไรการกลั่นกรองกระบวนความคิดกระบวนการความคิดของตัวเองค่อยๆทีละนิดนะต้อง
มันก็เลย ใช่
calm down นะต้องใจเย็นๆนะอะไรอย่างนี้ถูกไหมโอ้
ใช่ตอนในสนามก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะตอนในสนามเวลาที่เล่นไม่ได้ก็จะพยายาม
อืม คือเวลาเราซ้อมอ่ะเราก็เอาไปใช้ในสนามจริงแหละเนาะถูกไหมมันก็ต้องพยายามเอาที่เราซ้อมมาไปใช้ในสนามจริงให้ได้อะเนาะใช่
ไม่ใจเย็นๆก่อน ใช่ใช่ มันเหมือนว่าบางครั้งเราพยายามแล้วนะคะเราพยายามที่จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเราต้องตีลูกนี้ยังไงเราต้องพยายามเล่นยังไง
อืม อืม
แต่บางครั้งอ่ะมันไม่ได้เป็นใจไปอย่างที่เราคิด
อืมอืม
ในตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ในตอนแรกเลยมันไม่ได้เป็นอย่างในแผนในหัวเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องพยายามแบบแก้สถานการณ์หน้าให้ดีที่สุดหนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สามารถคิดไว้ได้เลยแต่มันก็พอที่เป็นแบบร่างคร่าวๆให้เราได้
ค่ะ ค่ะ อืมอืม เหมือนกับเราได้มีการเตรียมตัวเนาะถ้าสมมติเรามีแบบคิดไว้ก่อนอย่างน้อยถ้าเกิดขึ้นจริงเราจะได้รู้ว่าอ๋อตอนนั้นเราคิดไว้แบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีจัง
ตอนแรกหนูเป็นอย่างนั้นแล้วพอหนูมีการเป็นนิสัยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันช่วงหลังๆมามันทำให้หนูเกิดการอาการที่แบบว่า
เป็นโดยอัตโนมัติเหรอ
คิดไว้ก่อนใช่พอ
อ๋อ
ตอนแรกที่เป็นช่วงแรกๆค่ะมันดีแต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆบางครั้งมันไม่ดีค่ะมันจะส่งผลเสียตรงที่ว่าเราอ่ะจะกลายเป็นว่าพอบอลเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ้ยลูกเนี่ยจะต้องขึ้นไปตีทั้งๆที่ลูกเนี่ยมันตีไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม อ๋อ
มันตีไม่ได้แล้วเราต้องแบบว่าเราต้องแก้ไปเราต้องหยอดเข้าไปหรือ
อืมอืมอืม
เราเข้าไปตีไม่ได้แล้วแต่ก็เราก็ที่จะพยายามที่จะเข้าเนี่ยค่ะมันกลายเป็นว่าเราไม่ดูบอลเราไม่ดูอะไรเลย
อ๋อมันไม่ได้เป็น อ๋อเราก็กะแต่จะแบบเป็นแบบเดิมอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ดูว่าสถานการณ์จริงตอนนั้นคือยังไงถูกไหมโอเค
ใช่เราจะเล่นตามแผนของเราเลย ใช่ใช่ ใช่เหมือนว่าเราไม่ดูอะไรเลยแล้วเรามันทำให้ข้อตรงเนี้ยเป็นข้อเสียด้วยค่ะมันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
ตรงที่เราคิดไปก่อนแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะมันก็แย่นะคะแต่ถ้าเป็นอย่างที่เราคิดมันก็ดีอยู่
อืม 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 มันก็จะ perfect มากเลยใช่ไหมลูกนั้นถ้าเป็นอย่างที่เราคิด
ใช่ ใช่ค่ะถ้าลูกเห็นลูกไหน perfect นั่นก็คือลูกที่ฉันคิดไปแล้วแล้ว
อันนั้นคือหนูคิดไว้แล้วหนูเตรียมไว้แล้ว
ปึ้ง ใช่ค่ะ
<laughs> หนูตั้งใจง้างเต็มที่เลยใช่ไหมลูกนั้นถ้าเห็นมัน perfect โอ้ย
ใช่ใช่ค่ะแต่พอเป็นนิสัยอย่างนั้นแล้วมันหนูก็ค่อยๆเริ่มแก้นะคะเพราะว่าพี่เขาตอนนั้นพี่เขาก็เตือนว่า
อืม
บางอย่างถ้าเล่นวอลเลย์จะเล่นไม่ได้เพราะบอกว่าเราจะคิดไว้ก่อนไม่ได้ถ้าสมมติว่าบอลแรก่ไม่เข้าล่ะการจะทำยังไงการจะเข้ายังไง
ใช อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อยๆบอก
มันต้องปล่อยฟรีๆอ่ะเนาะดูจังหวะแล้วปล่อยฟรีๆใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็คือแบบค่อยๆเราก็ค่อยๆเริ่มนิสัยนั้นนะคะแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีนิสัยนั้นอยู่
<laughs>
จะมีนิสัยที่คิดไว้ก่อนอยู่แต่ก็
หนูกำลังพยายามแล้วนะคะใช่ไหม
ใช่แต่ก็ยังน้อยลงแล้วค่ะที่แบบว่าจะทำตามแผนเดิม
ค่ะ
หลังๆมานี่ก็คือแบบว่าเห็นแล้วเฮ้ยเข้าไม่ได้แล้วเปลี่ยนโอเคยิ่งตอนนี้เล่นกับพี่ตัวเองนะคะยิ่งเล่นกับพี่ตัวเองก็รู้สึกว่าเวลาจะเปลี่ยนได้มันก็คือแบบ
อืม อ่ะ โดนเออเออใช่ใช่เป็นยังไงเล่นกับพี่วุ้นคือมันกดดันป่ะหรือว่าหรือพี่วุ้นแบบด่าเลยป่ะถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยทำไมเข้าอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการพูดคุยกันยังไง
ใช่ ไม่ค่ะพี่วุ้นพวกพี่ที่เล่นลีกคือใจดีมากน่ารักมากหนูบอกคือในสนามให้ที่เขาเป็นแบบมุ้งแยมากค่ะ
จริงเหรอ โอ้ยมุงเง
ก็คือแบบว่าเวลาอยู่ข้างนอกสนามอะเมื่อเราเอาปุ๊บเขาก็จะแบบคอยบอกข้อมูลว่าเออมึงแก้ตรงนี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 ้แล้วพี่เขาก็จะบอกด้วยว่าตอนที่เราอยู่หน้าบล็อกใช่ไหมคะอย่างบางอย่างหน้าบล็อกหนูรู้สึกว่าเออหนูไปแบบสุดแล้วอะหนูง้างเข้าไปหนูล้วงเข้าไปสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออเออเออ ค่ะ
แต่พี่เขาบอกว่าเออมันไม่ได้โลเข้าไปขนาดนั้น
อืม
มันรู้สึกแบบแค่ชูเฉยๆแล้วแบบแค่จับมือลงอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบโลเข้าไป
มัน อืม เหมือนมันยังได้อีกนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่ายังได้อีกอะไรอย่างนี้แล้วแบบพี่เขาก็จะคอยบอกว่าเราต้องแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่วุ้นก็ไม่ดุนะคะพี่วุ้นก็จะเป็นแบบว่าเอ้ยลูกนี้ขึ้นแรงๆหน่อยลูกต่อไปแบบถ้าสมมติว่าหนูตีลูกนี้แรงเขาจะบอกว่าเฮ้ยขึ้นแรงๆหน่อยดีอ้วนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม เฮ้ย คือจริงๆอ่ะเราเป็น FC ของพี่น้องสองเขาเรียกอะไรสองพี่น้องนี้นะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าทำไมเขาน่ารักกันจังเลยอ่ะคือเวลาถ้าสมมติแบบใครที่แบบอยู่คนที่อยู่ใกล้ตัวสองคนเนี้ยจะรู้ว่าเวลาเขาคุยโทรศัพท์กันนะบ้านนี้คือเขามุ้งมิ้งมากคือแล้วทำไมถึงมุ้งมิ้งกันได้ขนาดนี้เราขอถามเลยสิคือแบบไม่ใช่แค่คุยกับแบบพี่น้องนะแต่หมายถึงว่าการคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยคือแบบน่ารักกันมากเลยอ่ะชอบจัง
ขึ้นให้มันแรงๆหน่อย อารมณ์ด้วยความสนิทกันในครอบครัวด้วยค่ะด้วยหลายอย่างเพราะว่าตอนเด็กอ่ะก็จะบอกว่าไม่ค่อยมีเพื่อนคบก็ได้
อืม <laughs>
เล่นอยู่สองคน
เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่มันเลยไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนแต่ว่าในหมู่บ้านมันไม่ค่อยมีเด็กแล้วเด็กก็แบบว่าอยู่แบบอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะเล่นกับแม่เล่นสนิทกับแม่สนิทกับพ่อมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สนิทกับคนในครอบครัวอะไรก็เลยแบบเวลาพูดเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
แต่ดีมากเลยนะเรารู้สึกว่าดีมาก
คนอื่นอาจจะมองว่าแบบบางครั้งเราใช่ค่ะแต่แบบบางครั้งคนอื่นอาจจะมองว่าแบบเออไม่มีมารยาทเลยทำไมพูดกับแม่อย่างนี้ทำไมพูดกับแม่ห้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเลยมันรู้สึกว่าหนูสนิทกับแม่เขาไม่ได้สนิทกับแม่หนูอะไร
โอ้ย
หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันก็สบาย ชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คงจะแบบเขาเรียกอะไร สนใจที่ครอบครัวเราก่อนนะเนาะแต่คนอื่นเราก็เก็บมาฟังนะไม่ใช่ไม่ฟังแต่คือแบบเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสที่คำพูดที่จะทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เป็นอารมณ์ประมาณนั้น
ขออนุญาต ไหนแพนกล้องไปซิรอบๆบ้านตอนนี้เป็นไงบ้าง <laughs> ขอดูได้ไหมคะขอดูได้ไหม
ก็จะมีสวนอยู่ข้างหลังค่ะตรงนี้เหี้ยมหมดแล้ว
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แมวกิน
ไอ้เจ้าแมวตัวนั้นน่ะเหรอที่หนูลงบ่อยๆอะเหรอ
ใช่โอ๊ยหนูจะแพ้ได้เหรอกินข้าวกันอยู่
โอ้ย ได้ไหมคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนิดนึงได้ไหม
พี่วุ้นบอกหนูบอก
โอ้ยพี่วุ้น
พี่วุ้นบอกหนูว่าไม่ดี สำหรับหนูก็ว่าไม่ดี สภาพมาก
โอ้ยพี่วุ้นไม่คิดถึงเหรอ
ถ้าแบบว่าดูไม่ได้
โอเคเราหลังไมค์แล้วกัน
จะเหลือถึงเราไหมเนี่ยกุ้งเนี่ย
โอเคทุกคนแล้วทีนี้
เหลือกุ้งมาให้เราด้วย
ทุกคนคะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือจริงๆอ่ะมันเป็นน้องกำลังกินข้าวเช้าอยู่เราก็จะเร่งการคุยพูดคุยของเราตอนนี้ให้เร็วมากขึ้นเนาะแล้วก็ใครที่จะคอมเมนต์ถามอะไรตอนนี้ในระหว่างที่เราไลฟ์กันอยู่ก็คือสามารถคอมเมนต์มาได้เลยสามารถทักทายนู่นนี่นั่นได้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้เหมือนน้องพร้อมตอบมากเวอร์
พี่เบนพี่วุ้นถามว่าเข้าไปดูตรงไหนเข้าไปเม้นตรงไหน
ค่ะ อ๋อโอเค
อย่าบอกนะคะเดี๋ยวเขาไปปั่นหนู
โอ๊ยทำไม จริงๆเราฝากทุกคนนะคะที่เข้ามาดูก็คือเพจ IAM Volleyball นะคะก็คือตามโลโก้นี้เลยสีเสื้อนี้เลยเอ้ยสีโลโก้ตามเสื้อเราเลยถูกต้องแล้วนะคะทุกคนนี่คือโลโก้ใหม่นะคะโลโก้ใหม่ของเราเรามีโปรเจกต์เกี่ยวกับวอลเลย์บอลเยอะมากที่จะแบบให้ทุกคนติดตามอ่ะถ้าใครที่กดติดตามก็คือจะแจ้งเตือนที่คุณก่อนคนแรกโอเคเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเล่นเกม
นี่คือคอลเลคชันใหม่เหรอคะ
ถูกต้องนะคะนี่คือคอลเลคชันใหม่อยากจะให้ดูอ่ะจะทำยังไงอ่ะต้องยืนแล้วปะถอดรองเท้าแล้วนะเนี่ยล่าสุดอ่ะ
โอ้เล่นเกมด้วยเหรอคะ สวยอยู่นะคะหนูว่า
ใช่ไหม
น่ารัก
เราสามารถส่งไปให้ตาน้อยได้ปะส่งไปให้ตาน้อยได้ปะ
อ่ะ ได้เลยค่ะ
จริงป่ะหนูจะสามารถใส่ถ่ายให้เราได้ปะ
ได้ค่ะ
จริงเหรอจริงปะเนี่ย
ว่างค่ะ พี่วุ้นเขาปัดหนูแล้วเขาบอกหนูว่าขอไซส์ XXXXXXL
<laughs> ใจร้ายอ่ะพี่วุ้นไม่แกล้งน้องค่ะ
ช่วงนี้พี่วุ้นก็ต้องขอไซส์ 4XL ค่ะ
โอ๊ย โอเคทีนี้ต่อไปตามสคริปต์แล้วกันเนาะอันนี้ก็เราจะจริงๆเราเลียวก็จริงนะทุกคนแต่เราก็ต้องมีสคริปต์เนาะ <laughs> ใช่ต่อไปตามสคริปต์ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะมีการเล่นเกมกันแต่เอาจริงๆนี่ก็ยังไม่รู้นะว่าเกมคืออะไรเพราะทีมงานเป็นคนเตรียมก็คือเราก็ไม่ได้ตั้งตัวกันทั้งคู่ก็คือขออนุญาตตามทีมงานแป๊บนึงนะคะทีมงานไปเข้าห้องน้ำ
ได้ค่ะ
<laughs> หนู
ระหว่างนี้นะคะทุกคนก็
อุ้ยขอบคุณ
ระหว่างรอก็ไปส่องคอลเลกชันใหม่ค่ะไปซื้อรอค่ะทุกคน
กลับมาแล้วครับ พุ่งตัวเข้ามาในกล้องทันที โอเคสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาดูนี่จริงๆอ่ะเราอยากให้คนเข้ามาดูแบบเยอะๆเยอะๆมากๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแบบอะไรแบบเนี้ยความเรียวอะไรแบบเนี้ยคือปกติมันก็ไม่น่าจะมีรายการการสัมภาษณ์ไหนที่ขนาดนี้หรือเปล่า <laughs> คุยกันแบบ
ไม่น่าเรียวขนาดตอนที่โทรมาตอนย่างกุ้ง
<laughs> ใช่ไหม คือตอนก่อนที่น้องจะเข้ามาในไลฟ์แบบทุกคนเราก็โทรไปหาน้องใช่ไหมว่าแบบแบบในตอนนี้เดี๋ยวหนูแบบจะส่งรหัสอะไรให้นะอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกโอเคค่ะตอนนี้หนูกำลังย่างกุ้งอยู่เนาะ
ล่าสุดพี่หนูก็คือหนีหนูไปแล้วหนีไปกินกุ้ง
เอา ก็คือถ้าทุกคนเข้ามาดูช้านะคะน้องอาจจะหนีเราไปก่อนเพราะว่าหรือไม่น้องก็อาจจะกินกุ้งโชว์เราในนี้เลยก็ได้นะคะทุกคนคือแบบทนความหิวบ่ไหวแล้ว
น้องกินช็อกโกแลตไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะจริงๆหนูสามารถกินขนมกินอะไรตอนเราคุยกันได้เลยนะถ้ากลัวแบบพี่วุ้นแบบแย่งกุ้งไปก็คือหนูสามารถเอามานั่งกิน ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเขาได้จะเก็บไว้ให้หนูอยู่
อ๋อเขาคงไม่ใจร้ายกับหนูขนาดนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
ทีมงานบอกโอเคพร้อมแล้วอันนี้คือเกมอะไรคะเราต้องคุณต้องแจ้งดิฉันก่อนนะคะเพราะดิฉันก็ไม่รู้ว่าคือเกมอะไรค่ะอะไรนะ challenge ห้ามขำ